พุทธศาสนาจะล่มสลายในอีกห้าร้อยปีโดยมีผู้หญิงเป็นต้นเหตุสำคัญหรือไม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรม TRNTV สวัสดีครับ ทุกๆท่านครับสำหรับเนื้อหาที่จะนำมาเสนอดังต่อไปนี้ก่อนอื่นนั้นจะต้องขอบอกทุกท่านก่อนว่าให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ และก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณากดติดตามช่อง YouTube TRNTV คนอ่านข่าวและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะต้องขอเรียนให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันนะครับว่าตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางในการเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับผม ผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ที่ได้ใช้ชื่อว่า คนอ่านข่าว ฝากท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามทางเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางเรารวมถึงทีมงานที่ได้จัดทำเผยแผ่เกี่ยวกับเรื่องราวธรรมะและก็คำสอนดีๆจากพระครูบาอาจารย์ และแน่นอนครับครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมทุกท่านครับ การให้ธรรมะนั้นถือว่าเป็นการให้ทาน ถือว่าเป็นการให้ที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ทุกท่านนั้นเป็นผู้ที่ได้รับฟังและก็ร่วมอนุโมทนาบุญและก็ส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันครับ TRNTV คนอ่านข่าวคนอ่านธรรมเชิญรับฟังกันได้เลยครับ กาลเวลาห้าร้อยหรือ ห้าพัน ปีกันแน่พุทธทำนายที่ว่าพระสัทธรรมหรือว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ถึงกาลนั้นโลกจะแตกจริงหรือไม่ พุทธทำนายฉบับแท้ซึ่งมีคำทำนายเอาไว้ว่าพุทธศาสนาจะล่มสลายในอีกห้าร้อยปีโดยมีผู้หญิงเป็นต้นเหตุสำคัญแต่ว่าพุทธทำนายนั้นจะมีความเท็จจริงแท้แค่ไหนอย่างไร เรามารับฟังไปพร้อมกันนะครับครอบครัวคนอ่านข่าว คำว่าหมอดูเขาว่าคู่กับหมอเดานับเป็นสำนวนไทยสุดฮิต มักถูกนำมาใช้เพื่อลดคุณค่าของโหราศาสตร์ซึ่งเรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆเมื่อคราใดที่คำทำนายออกมาไม่ตรงใจ หรือเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ผลของคำทำนายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าโหราศาสตร์ก็อยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอดในฐานะที่พึ่งทางใจ ที่แม้ว่าผลทำนายออกมาไม่ดีแต่ก็ล้วนมีทางแก้ซึ่งบางครั้งกลายเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ จนดูว่าเกินเลยในส่วนหลักความเป็นจริงของผู้ที่ทำนายไปด้วย ส่วนในด้านความผูกพันของคนไทยครับเกี่ยวกับคำทำนายและก็โหราศาสตร์เรานั้นจะเห็นได้จากกิจกรรมต่างๆของคนไทยที่มักจะพึ่งพาหมอดูหรือว่าผู้รู้ในด้านโหราศาสตร์ในการหาฤกษ์ยามเพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่งานบวชเอ่ยงานแต่งเอ่ยไปจนถึงงานตายและในคัมภีร์หรือว่าบันทึกโบราณของชาวพุทธเองก็มีการกล่าวถึงคำทำนายที่ว่ากันว่าเป็นคำทำนายของพระพุทธเจ้าเองที่มักจะเรียกกันว่าพุทธทำนาย ทุกๆท่านครับ TRNTV คนอ่านข่าวคนอ่านธรรม ท่านเคยได้ยินคำนี้แล้วใช่ไหมครับคำว่าพุทธทำนายหากใครที่เคยได้รับทราบเคยได้ยินกันแล้วกรุณาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับส่วนสำหรับใครนั้นที่ยังไม่เคยได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธทำนายกรุณาตั้งสติแล้วก็ตั้งใจเพราะว่าเนื้อหาดังต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใจความสำคัญของเรื่องนี้แล้วนะครับกรุณากดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมคำทำนายคนนี้ด้วยเถอะนะครับขอเชิญรับฟังกันต่อได้เลยครับ นับตั้งแต่เด็กมาแล้วที่มักจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งว่าพระพุทธเจ้าเคยทำนายเอาไว้ว่าพระศาสนาของพระองค์จะดำรงอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปี และก็เชื่อมาโดยตลอดว่าคำทำนายดังกล่าวนั้นเป็นพุทธทำนายของแท้ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ด้วยพระองค์เองจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ได้มีการทำการสืบค้นหาที่มา ของคำทำนายดังกล่าวว่า ซึ่งก็ได้มีการอาศัยพระไตรปิฎกเป็นแหล่งรวมพุทธพจน์ที่น่าจะมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดแต่ทว่าสิ่งที่พบนั้นกลับไม่ได้เป็นตามความเข้าใจหรือเป็นเช่นเดียวกันกับที่ได้ฟังมาเพราะว่าทางกลับกันนั้นพระพุทธองค์ทรงทำนายเอาไว้ว่าพระธรรมของพระองค์จะอยู่รอดได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้นและผู้หญิงยังเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้พระธรรมของพระองค์อายุสั้นกว่าที่ควร ซึ่งพุทธทำนายดังกล่าวนี้ปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎกจุลวรรคเล่มเจ็ด ภาคสอง ในตอนที่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมาตุฉาของพระพุทธองค์ ได้พยายามทูลขอออกบวชหลายครั้งแต่ทว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตจนกระทั่งพระอานนท์โน้มน้าวให้พระพุทธองค์ทรงยอมให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีออกบวชได้ในที่สุดแต่ว่าขณะเดียวกันนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ก็ถ้าสตรีจะไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว พรหมจรรย์จะตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปี ก็เพราะสตรีออกจากเรือนบวช เป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วบัดนี้พรหมจรรย์จักไม่ตั้งอยู่ได้นานสัทธรรมจะตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้น ดูก่อนอานนท์สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยใดธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นานเปรียบเหมือนกับตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มีหญิงมากมีชายน้อยตระกูลเหล่านั้น ก็จะถูกพวกโจรผู้ลักทรัพย์กำจัดได้ง่าย หลังจากการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ได้มีผู้ที่ออกมาตั้งข้อกังขาในพุทธทำนายดังกล่าวของพระองค์หนึ่งในนั้นก็คือพระเจ้ามิลิน หรือก็คือเมลันเดอร์ที่หนึ่งกษัตริย์ชาวกรีกผู้ที่นับถือศาสนาพุทธซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล ท่านผู้ชมทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมคำทำนาย TRNTV เมื่อเราย้อนไปราวปลายพุทธศตวรรษที่สี่ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ห้าดังที่ปรากฏอยู่ในมิลินทปัญหาเอกสารบันทึกเกี่ยวกับการโต้ตอบระหว่างพระเจ้ามิลินกับพระนาคเสนปราชญ์ชาวพุทธ ก็ได้มีการเชื่อว่าต้นฉบับนั้นน่าจะแต่งขึ้นเป็นภาษาสันสกฤตในช่วงศตวรรษที่หนึ่งหรือศตวรรษที่สองราวพุทธศักราชห้าร้อยสี่สิบสี่ถึงเจ็ดร้อยสี่สิบสามหลังรัชสมัยของพระเจ้ามิลินนับร้อยปีโดยนักเขียนนิรนามถือว่าเป็นเอกสารสำคัญที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์บาลีของพม่าด้วย ซึ่งพระมิลินทรงถามพระนาคเสนว่า หลังจากที่ผู้หญิงออกบวช พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าพระธรรมอันบริสุทธิ์จะดำรงอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี อย่างไรก็ดีพระองค์ทรงเคยตรัสกับพระสุภัททะว่า ตราบเท่าที่หมู่สงฆ์ยังคงยึดถือพระธรรมเป็นแนวปฏิบัติโดยสมบูรณ์แล้วโลกใบนี้ย่อมไม่ขาดแคลนซึ่งพระอรหันต์คำพูดทั้งสองย่อมขัดกันเอง พระนาคเสนได้ตอบกลับไปว่าคำพูดของพระพุทธองค์ทั้งสองประโยคถูกกล่าวในบริบทที่ต่างกัน หนึ่งคืออายุไขของพระธรรมอันบริสุทธิ์ อีกหนึ่งคือแนวทางปฏิบัติในโลกของพระธรรม ซึ่งพระนาคเสนได้มองว่าต่างกันโดยพระนาคเสนได้เชื่อว่าหากศิษยานุศิษย์ของพระพุทธองค์ยังคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคำสอนของพระพุทธองค์ย่อมคงอยู่ไม่สูญหายแต่อาจจะไม่บริสุทธิ์แล้ว ทั้งนี้เนื้อหาในมิลินทปัญหานั้นได้ยกมาเป็นฉบับภาษาอังกฤษ The Debate of King Milinda โดย บิ๊กกูเพสลา ซึ่งท่านนั้นได้เป็นพระชาวอังกฤษ ซึ่งท่านได้รับการบวชให้โดยพระชาวพม่าและเข้ามาศึกษาพระธรรมทั้งในพม่าและก็ไทยตำราอ้างอิงที่พระรูปนี้ใช้จึงเป็นคัมภีร์บาลีของพม่า รวมไปถึงฉบับแปลในภาษาอื่นๆด้วยซึ่งบันทึกไว้ต่างจากฉบับศรีลังกาและก็ไทยที่ได้ระบุว่า พระสัทธรรมของตถาคตจะตั้งอยู่นานประมาณกำหนด ห้าพัน ปี การที่บันทึกฝ่ายไทยไปแปลมิลินทปัญหาโดยระบุระยะเวลาเช่นนั้นถือว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเนื้อหานั้นในส่วนเกี่ยวกับพระเจ้ามิลินอ้างถึงคือการบวชของผู้หญิงในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเองก็ได้มีการระบุไว้ชัดเจนว่าจะทำให้สัทธรรมจัดตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีจึงเชื่อกันว่ามิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและก็ไทยน่าจะใส่เลขศูนย์เกินไปหนึ่งตัว ความผิดพลาดดังกล่าวนั้นอาจเกิดขึ้นด้วยความจงใจด้วยชาวพุทธมักเชื่อว่าพระพุทธองค์นั้นทรงตรัสรู้ย่อมเป็นผู้รู้ในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต ทำให้คำทำนายของพระองค์ต้องเป็นจริงแน่นอนการที่พระองค์ตรัสว่าพระธรรมของพระองค์จะตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี แต่ว่าพุทธศาสนากลับดำรงอยู่ได้เลยช่วงเวลาดังกล่าวย่อมทำให้ความเชื่อที่ว่าพระองค์คือผู้รู้ในทุกสรรพสิ่งนั้นเกิดความสั่นคลอนขึ้น การที่มีการเติมศูนย์เพิ่มขึ้นเข้าไปในเอกสารชั้นรองอย่างมิลินทปัญหาผู้ที่บันทึกชาวไทยและก็ศรีลังกาคงจะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าการเติมศูนย์เพิ่มเข้าไปในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุด ของชาวพุทธย่อมเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม พระเถระจึงใช้อรรถกถาหรือก็คือคำอธิบายเสริมพระไตรปิฎกเพื่อที่ว่าจะขยายความคำพูดของพระพุทธองค์ออกไปว่า แท้จริงแล้วที่พระองค์ตรัสว่าพระสัทธรรมจะดำรงอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี เพราะว่ามาตุคามบวชแต่กลับไม่ได้เป็นดังที่พระองค์ทรงตรัส เพราะว่าพระองค์นั้นได้ทรงบัญญัติครุธรรมเพื่อกันความละเมิดเอาไว้ก่อนทำให้พระสัทธรรมจะดำรงอยู่ตลอดพันปีที่ตรัสไว้แต่แรกนั่นเอง นอกจากนี้ครับอรรถกถายังได้อธิบายต่อไปว่าการคงอยู่ของพระสัทธรรม หนึ่งพัน ปี ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึง ก็ด้วยอำนาจพระขีณาสพ พูดถึงความแตกฉานในปฏิสัมภิทาพระอรหันต์ขั้นสูงเท่านั้น แต่ทว่าพระสัทธรรมจะยังคงอยู่ไปอีกพันปี ด้วยอำนาจพระขีณาสพสุขวิปัสสกะพระอรหันต์ขั้นรองลงมา อีกพันปีด้วยอำนาจพระอนาคามีอีกพันปี ด้วยอำนาจพระสกทาคามีและอีกพันปีด้วยอำนาจพระโสดาบันทำให้พระสัทธรรมของพระพุทธองค์จะคงอยู่ได้รวม ห้าพัน ปี และด้วยเหตุนี้เองครับจึงพอจะกล่าวได้ว่าความเชื่อในพุทธทำนายที่ว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ ห้าพัน ปีแท้จริงแล้วไม่ได้มาจากพระพุทธองค์เองแต่เป็นการตีความพุทธพจน์ที่เกิดขึ้นภายหลังเนื่องจากว่าไม่อาจตีความตามตัวอักษรได้อีกต่อไป ซึ่งก็ได้มีการผลิตซ้ำ ในเอกสารชั้นรองว่าคำทำนายดังกล่าวนั้นเป็นของพระพุทธองค์เองเช่นในมิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและก็ไทย นอกจากนี้ครับยังมีการอ้างว่าเมื่อครั้งที่คณะธรรมทูตไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่อินเดียนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้พบศิลาจารึก ในเขตมหาวิหารในส่วนมฤคทายวัน ซึ่งได้ลงจารึกเอาไว้ว่าโลกจะแตกหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว ห้าพัน ปีไปไกลกว่าเดิมแต่ทว่าทั้งนี้ก็เป็นเพียงการกล่าวอ้างลอยๆซึ่งไม่ได้มีการระบุถึงนามของผู้ที่พบและก็ผู้ที่แปลเอาไว้เป็นที่น่าเชื่อถือแต่อย่างใด อ่าเอาละครับสุดท้ายนี้ทางทีมงานขอขอบพระคุณเนื้อหาสาระข้อมูลและก็แหล่งที่มาของข้อมูล ขอกราบขอบพระคุณนะครับ